สวัสดีนายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ หลาย ๆ ท่านยังคงไม่รู้ว่า เวลาเราคิดเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราคิดอะไรไม่ออก ใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าเราคิดแล้วมันยิ่งแย่หรือว่าเรารู้สึกว่าพอคิดแล้วมันรู้สึก ถดถอยมากกว่าที่จะไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ก็มีวิธีเปลี่ยนมุมมองคิดนิดเดียวนะครับ ก็คือคิดทำเพื่อผู้อื่นแล้วตนเองจะมั่งคั่งนะครับ ยังไงนะครับ เวลาเราคิดเพื่อผู้อื่นแล้วเนี่ยตัวเองจะมั่งคั่งขึ้น เพราะว่าเราเห็นทุกมุมมองถ้าเกิดเป็นคนอื่นไง เธอเป็นคนอื่นแล้วเราจะช่วยเขายังไงเรารู้หมด แต่พอเราจะช่วยเหลือ ตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นภาพ ว่าเราจะช่วยมุมไหนก่อนดี แต่ถ้าเกิดให้เราช่วยคนอื่นเนี่ยเราช่วยได้หมด นะครับเหมือนเราวิจารณ์คนอื่นเนี่ยเราวิจารณ์ได้หมดนะครับ แต่ตัวเองเนี่ย ให้ลองมาทำดู ก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน ก็วิจารณ์ตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าทำยังไง ถึงจะได้ นะครับ เหมือนกับการปรับ feeling เอยอะไรเอยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ศาสตร์ของ สื่อนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ยังต้องเรียนรู้อยู่เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดเราคิดทำเพื่อผู้อื่นแล้วเนี่ยเราจะทำให้เรามีความสุขขึ้นด้วยนะครับ และทำให้เราสนุกขึ้นด้วย นะครับ ก็จากประสบการณ์ของผมที่ผมเคยเป็นที่ปรึกษาธุรกิจมา ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผม มีความสุขที่ได้ช่วยคนนะครับและทำให้ผมเห็นมุมมองที่เจ้าตัวมองไม่เห็นแต่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นว่าต้องทำยังไงกับเขา แต่เขาไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ผมให้คำปรึกษาเนี่ย เขาไม่รู้ตัวว่าเขาควรทำยังไง แต่ผมดันรู้ ไม่ใช่เพราะผมมีความลับหรือว่าอะไร หรือว่าเป็นอะไรที่สัมผัสได้ไม่ใช่นะครับ เพราะมุมมองเราต่างกันไง เพราะเราคิดทำเพื่อเขาแล้วเราเห็นหมดทุกมุมมองของเขาไง แล้วเราเห็นความเหมาะสมหรือความสมควรที่จะเป็น ใช่ไหมครับ เหมือนคนดูอยู่ตอนนี้คุณก็รู้สึกเหมือนกันว่า คนอย่างผมเนี่ย คนอย่างโจ้เนี่ย ก็มีความเหมาะสมที่ควรจะเป็นเหมือนกัน แบบนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะมีแบบที่ใช่ก็ได้ ถ้าเกิดใครได้คำตอบช่วยแนะนำด้วยก็ดีด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นคำตอบที่ผมต้องการอยู่พอดี เพราะผมรู้สึกว่าเวลาเราคิดเพื่อผู้อื่นแล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพง่ายขึ้น แล้วก็เห็นทุกมุมมองเลย เห็นความเหมาะสมของการกระทำทุกอย่างว่า เธอทำไปแล้วเนี่ยมันต้องดีแน่ๆ ใช่ไหมครับ พอเราลงมือทำเท่านั้นแหละ โอ้โห กลายเป็นผลลัพธ์ที่ดี เพราะเราคิดทำเพื่อผู้อื่นไง เมื่อไหร่ที่เราไม่คิดถึงความโลภของตัวเอง หรือว่าเราตัดความโลภตัวเองออกไปเนี่ย เหตุและผลของความสำเร็จมันจะ เอื้ออำนวยให้เราคิดออก เพราะเราเงื่อนไขน้อยลง เงื่อนไขของเรามันน้อยลงว่าเราจะต้องเป็นเราไง เป็นคนอื่นก็ได้ แล้วเรารู้ว่าคนอื่นเขาเด่นตรงไหน แต่ข้อเสียคือเราไม่รู้ว่าเราเด่นตรงไหน บางครั้งตัวเราเองต้องให้คนอื่นบอกนะครับ เพราะว่ากระจกที่ส่องที่ดีที่สุดก็คือคนอื่นที่เขาจะบอกเรา เพราะว่าเราไม่สามารถบอกตัวเองได้ว่าเราเด่นตรงไหน บางทีผมนี่อัดคลิปมาหลายคลิปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเด่นตรงไหน ก็ยังไม่รู้ว่าควรจะพูดยังไงให้ดูว่า ว่าเป็นตัวผมว่าเป็นตัวตนของผมที่น่าดูอ่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำยังไงให้น่าดู แต่ก็พยายามอยู่นะครับ ก็ขอทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เถิดเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สเต็ปนายตัวเองไว้พรุ่งนี้จะมาพูดเรื่องต่อไปนะครับเถิดกดไลค์กดแชร์ไว้ก็จะได้ติดตามเนื้อหาของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย